ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับของอุทยานธรณีโลกสตูลที่นี่นะครับเป็นดินแดนของอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกมากว่า 4 ปีแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูกันว่าอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับในการเป็นอุทยานธรณีโลกนะครับไปติดตามกันครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแปลกตาเหล่านี้ รวมทั้งวิถีชีวิตผู้คนที่เป็นอัตลักษณ์ ล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปจากการศึกษาข้อมูลวิชาการ ทั้งหมดนี้จะขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีข้อมูลจากงานวิจัยในพื้นที่
กรมทรัพยากรธรณีนะคะ ก็มาจัดนิทรรศการที่บริเวณน้ำตกวังสายทองนะคะ ก็เป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับชาวมณีนั่นเองนะคะ ก็คือมีความเชื่อมโยงระหว่างชาวมณีกับพื้นที่อุทยานธรณีนะคะ ซึ่งในบริเวณแถวๆนี้นะคะ ก็เป็นความโดดเด่นทางด้านภูมิประเทศแบบคาร์สนะคะ หรือว่าเทือกเขาหินปูนนั่นเอง ซึ่งชาวมณีที่อยู่ในกลุ่มเทือกเขาบรรทัดเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่เทือกเขาหินปูนบริเวณนี้นั่นเอง
นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะมองว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากมันนี้ได้นะครับ ก็คือเราอาจจะมองย้อนกลับไปว่าเนี่ยคือดั้งเดิมรากเหง้าของเราเนี่ยเราก็อยู่มาอย่างนี้แหละนะครับ อยู่กับป่านะครับ คือพึ่งพาป่า เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันมีต่อไปในอนาคต ให้มันยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะใช้อย่างทนุถนอม แล้วก็ต้องดูแลป่าด้วยนะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับก็คือเราทำในเรื่องราวของการทำผ้ามัดย้อมนะครับแล้วก็ในเรื่องของบาติกรำข้าวนะครับดังนั้นก็คือในส่วนของ product ตัวนี้นะครับเราเอาในเรื่องราวที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานธรณีสตูลนะครับมาลงเป็นชิ้นงานนะครับหรือว่าอย่างเช่นนะครับในพื้นที่ของหอสี่หลังเนี่ยเราก็เอาในเรื่องราวของความหลากหลายทางด้านชีวภาพนะครับเอาพวกปูทหารมาวาดเป็นลวดลายของชิ้นงานของเรานะครับเราก็จะได้ลวดลายที่มันเป็นพื้นที่ของหอสี่หลังด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่อยู่บนภูเขาต่างๆเนี่ยเราก็จะวาดเป็นรูปทิวทัศน์รูปในเรื่องราวของฟอสซิลนะครับมาเป็นชิ้นงานเป็นผ้าคลุมต่างๆด้วยนะครับตัวนี้
คือที่นี่มันมีเรื่องราวของฟอสซิลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยอยากให้แบบฟอสซิลตรงเนี้ยเหมือนแบบได้เป็นของฝากไปด้วย มันเหมือนการเป็นการเพิ่ม story ขึ้นมาอีก step หนึ่งว่าจังหวัดสตูลเรามี geopark นะแล้วก็ของเราก็เป็นเหมือนอีกฐานหนึ่งที่แบบเป็นของฝากแล้วก็แบบมี story เล่าเรื่องราวให้เขาฟังได้
คือเป็นแรงบันดาลใจมาจากที่จังหวัดสตูลเราได้ขึ้นเป็นอุทยานธรณีโลกของจังหวัดสตูล ทีนี้แนวคิดตรงเนี้ยก็เลยได้นำเรื่องราวตรงเนี้ยความเป็นสตูลเนี่ยมาถ่ายทอดในเรื่องของความเป็นฟอสซิลต่างๆ ที่มีอยู่ในจังหวัดสตูลของบ้านเรา ก็ที่เลือกจุดที่ศูนย์เด็กพัฒนาเด็กเล็กตรงเนี้ยเพื่อที่จะส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้เด็กได้มีความรู้ในเรื่องของฟอสซิลและก็สัตว์ต่างๆที่อยู่ในจังหวัดสตูลของบ้านเราครับผม
โดยเฉพาะพริกไทยหรือพืชพื้นถิ่นทั้งหลายเนี่ย มันก็มีความแตกต่างด้วยรสชาติความหอมความเผ็ดที่แตกต่างแต่ละพื้นที่ก็มีความโดดเด่นของแต่ละที่ไปเนื่องจากว่าภูมิประเทศของทุ่งว่าสวยเปเนี่ยทางทิศตะวันตกมันจะเป็นทะเลและก็ทิศตะวันออกก็จะเป็นภูเขาเพราะนั้นเมื่อลมทะเลพัดผ่านเข้ามาเนี่ย แนวภูเขามันจะเป็นแนวกันชนที่ทำให้ปุ๋ยทางอากาศเนี่ยมันมีความแปรปรวนต่อพืชที่นี่โดยเฉพาะพริกไทยที่มีหลายราก มันจะทำให้พริกไทยเนี่ยได้รับ แร่ธาตุจากนอกจากทางดินที่มีคุณค่าอุทยานธรณีโลกแล้วเนี่ยมันก็จะมีปุ๋ยทางอากาศโดยเฉพาะค้างคาวแม่ไก่เนี่ย ในถ้ำและละอองของพายุต่างๆมันจะพัดเอาปุ๋ยทางอากาศมาทำให้พืชพริกไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่อื่น
ในฐานะของเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลปามพัฒนานะคะ ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวในแหล่งจิโอปาร์คนะคะ มีความสำคัญต่อในพื้นที่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งชาวบ้านชุมชนนะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากแหล่งท่องเที่ยวจีโอปาร์คนี้ก็คือจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ให้ชาวบ้านได้มีรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาฟพายเรือนะคะ เป็นการขายของกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนเข้ามานะคะ กระจายรายได้ให้กับชุมชนมากมายนะคะ
ก็คือตะกอนใต้ท้องทะเลในอดีตนี่แหละฮะนี่คือเรื่องราวธรณี คือชาวบ้านนะครับก็เริ่มจากการที่ว่ากรมทรัพยากรธรณีครับมาถ่ายทอด เรื่องราวเหล่านี้ให้กับชุมชนได้ฟังนะครับ ชุมชนก็พยายามที่จะเรียนรู้นะครับเรียนรู้การเรียนรู้นะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นชุมชนเกษตรกร 100% นะครับ แต่ ทางชุมชนก็พยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่มีความโดดเด่นในพื้นที่นะครับ เพราะว่าอุทยานธรณีโลกสตูลเนี่ยก็เป็นอุทยานแห่งแรกนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ชุมชนก็อาศัยการเรียนรู้ เก็บสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย ในชุมชนเนี่ยสามารถบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของถ้ำทะลุนะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่มีความโดดเด่นเนี่ยครับให้กับนักท่องเที่ยวฟังได้อย่างถูกต้องครับครบถ้วนด้วยครับ
ปัญหาและอุปสรรคของการทำอุทยานธรณียังคงมีอย่างต่อเนื่อง แต่ก็เชื่อว่าครอบครัวอุทยานธรณีที่อบอุ่นทั้ง 11 จังหวัดยังคงต้องใช้ความอดทน และจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ เพื่อไปสู่การเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกให้ได้ทุกอุทยานธรณีในประเทศไทยในอนาคตนี้
อุทยานธรณีโลกนะครับจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ถ้าทุกภาคส่วนนะครับไม่ให้ความสำคัญในกิจกรรมอุทยานธรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคชุมชนท้องถิ่นด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมอุทยานธรณีอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ขึ้นนะครับ ตามแนวทางของอุทยานธรณีโลกครับ พร้อมกับการเตรียมประเมินทุกๆ 4 ปีด้วยครับ